ตามติดชีวิตดาววันนี้จะพาไปตามติดแม่อิ๊ด สินีนาฎ โพธิเวชหรือที่ใครๆต่างก็รู้จักเธอในบทของอาม่าแม่ของอาฮวดที่มีนิสัยขี้หลงขี้ลืมตามวัยประกอบกับเป็นคนหูตึงทำให้บางครั้งเจอเรื่องราวต่างๆมากมายในซิทคอมเรื่องเฮงเฮงเฮงนั่นเองค่ะ แม่อิ๊ด สินีนาฎถือเป็นศิลปินอาวุโสคนหนึ่งของวงการบันเทิงค่ะผู้ที่สามารถเรียกเสียงฮาให้กับแฟนๆได้ทุกครั้งที่ปรากฏตัวในละครและวันนี้ก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงด้วยวัย แปดสิบสี่ ปีค่ะวันนี้นะคะตามติดชีวิตดาวก็เลยตามไปพูดคุยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในวงการบันเทิงของเธอพร้อมเก็บภาพเบื้องหลังงานวันเกิดที่ลูกหลานตั้งใจเซอร์ไพรส์ให้กับเจ้าตัวบรรยากาศจะชื่นมื่นแค่ไหนห้ามพลาดค่ะ
เนี่ยว่าว่าให้ไปว่าให้คงหนึ่งอ่ะเอาไปตัวหนึ่ง
บอกว่าอันนี้สัตว์เลี้ยงของข้า
ข้าก็ลืมไปอ่ะแหม
ที่เข้ามาในวงการทีวีเนี่ยเพราะว่าเอ่อตอนนั้นน่ะ หัวหน้าจำนงคุณจำนงรังสิกุล เป็น หัวหน้าฝ่ายจัดรายการและเป็นผู้อำนวยการทีวีด้วย ทางฝ่ายทีวีใช่ไหม เอ่อท่านเป็น ท่านเป็นเจ้านายว่างั้นนะแต่ว่าตอนแรกก็ยังไม่นั่น คือท่านไปดูละคร ละครของกรมศิลป์เนี่ย เพราะยายตอนนั้นนะยายเป็นข้าราชการอยู่กรมศิลป์กรมศิลปากรเป็นครูสอน
อืม ค่ะ
แล้วท่านไปดูท่านก็ชอบไงชอบฝีมือแล้วพอตั้งทีวีมาปุ๊บเนี่ย ก็ เกิดก็ตั้งมา ทีวีมันเปิดมาเจ็ดเดือนได้ละ แกก็ เกิดคิดตั้งแผนกละครขึ้นมา เลยให้เด็กไปตาม ออกมาคุยกันหน่อยสิ ก็ชวนทำ บอกทำงานด้วยกันไหมเราก็เอาเลย ตอบรับทันทีเลยนะบอกว่าเนี่ยจะให้มาเป็นครูสอนนาฏศิลป์
ค่ะ
ซึ่งมีพี่สัมพันธ์พันมณีอยู่แล้วคน ก็เอาเราไปอีก บอกชอบฝีมือการแสดง ก็เลยอ้าวโอเคไปแต่ว่า ไม่ได้ให้มา สอนนาฏศิลป์อย่างเดียวนะ ทำอย่างอื่นด้วยทำรายการด้วยซึ่งเราก็ไม่เป็นเลยอะตอนนั้นแล้วเสร็จแล้วแกก็หัด ก็ฝึกไปฝึกฝึกฝึกทำโน่นทำนี่อะไรอยากเป็นผู้จัด แล้วก็ได้เล่น ละครเรื่องแรกเลยอะ ชื่อดึกเสียแล้ว จำไม่ได้แล้วนะว่าบทประพันธ์ใครแต่จำว่าพระเอกก็คือสะอาดเปี่ยมพงสาร นางเอกคุณเย็นจิต เย็นจิตและพีพัฒน์ แล้วเราเนี่ยก็เล่นเป็นตัวที่สองอ่ะ
ค่ะ
แต่ก็สนุกดีเล่นแบบเป็นละครสั้นๆซีรีส์สั้นๆประมาณยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีในขณะนี้เรื่องแรกเลย
ค่ะ
เรื่องแรกเลยของ ทางโทรทัศน์แล้วก็ก็เลยเล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่นั้นก็ เป็นทุกตัวมาเลยนะเป็น ตั้งแต่เป็นนางแต่ไม่ได้เคยเป็นนางเอกกับเขานะ เป็นตัวที่สองรองลงมาอยู่เรื่อยแล้วก็เป็นคนใช้ก็ก็เล่นเป็นคนบ้าเป็นอะไร เล่นได้หมดอ่ะ
เรียกว่าครบเลย
อ่าครบเลยเฮงเฮงเนี่ย เนี่ยนะ ถ้าเราไม่ได้เรียนทางนาฏศิลป์มาเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกนะเพราะว่าละครละครรำเนี่ย เขาจะมีทุกภาษาเลยไง
ค่ะ
เป็นเนี่ยเสียงจีนเนี่ยก็ได้มาจากนี่แหละ
อ๋อ
ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยนะได้มาแล้วก็ ก็มาทางนี้ก็มาแต่น้าจำนงก็ คอยบอกให้บ้างให้ฝึกให้อะไรอย่างเงี้ยนะพูดถึงว่าการแสดงทางมุมอื่นๆน่ะ
มีพื้นฐานมาจากตรงนี้
ฮะ
ค่ะ
พื้นฐานน่ะมาจากนาฏศิลป์เลยล่ะ
ช่วงหน้านะคะ ใครที่อยากรู้ว่าทุกวันนี้แม่อิ๊ดมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง และก็ดูแลตัวเองยังไงถึงยังแข็งแรง เธอจะมาเปิดเผยให้ฟังห้ามพลาดค่ะ
ร้องไม่ต้องร้อง แม่แมนร้องเพลงหน่อย
หลังจากตามติดเรื่องราวการทำงานของแม่อิ๊ดแล้วนะคะ หลายคนคงอยากทราบว่าทุกวันนี้แม่อิ๊ดมีชีวิตและความเป็นอยู่ยังไง ถึงได้ยังคงสดใสและแข็งแรง วันนี้รายการตามติดชีวิตดาวไปล้วงความลับของแม่อิ๊ดมาฝากค่ะ
ก็ช้อปปิ้งไงซื้อไปเรื่อยๆบางทีก็ไปซื้อ อาหาร กลับไปใส่ตู้เย็นวันไหนขี้เกียจออกเราก็ เปิดเอามาทำเพราะว่าเราอยู่คอนโดอ่ะ อยู่กับหลานสาว เขาก็ลูกสาวเขาก็ ทำงานเป็นข้าราชการอะไรเงี้ย เขาก็วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์เขาถึงจะมาอยู่ด้วยแต่หลานเนี่ยอยู่ด้วยประจำเลยหลานสาว ซึ่งก็เขาก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่หรอกนะเพราะเขาเป็น แอร์
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าวันไหนถ้าเขาว่างเขาไม่ได้บินเขาก็
แล้วอย่างเวลายาย
เขาก็ช่วยเรามาไปไหนก็ขับรถให้อะไรเงี้ย
อ๋อ ให้
ฮะแต่เวลาเขาไม่อยู่เราก็หนีเที่ยวเรื่อยอ่ะ
ชอบหนีเที่ยวไปไหนบ่อยสุดคะ
ถ้าเดินห้างนี่แหละบ่อยสุดไม่ชอบเดินที่อื่นมันร้อน
อย่างเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวคนทักไหมคะ คนเข้ามาทัก
ตอนนี้มากมากเลยอ่ะ อาม่าเนี่ย แต่ก่อนนี้ก็มีบ้าง แต่ว่าเขาคงไม่ประทับใจเท่าไหร่หรอกใช่ไหมแต่มาเนี่ย ตั้งแต่เล่นเฮงเฮงเนี่ยโอ้โหคนรู้จักขึ้นเยอะเลย ทักมากมายเลย
เขาเรียกว่าไงบ้างอะคะ
เขาก็เรียกอาม่าเขาก็นึกเราเป็นคนจีน จริงๆเราไม่ใช่
อ๋อจริงๆคุณยายไม่ใช่คนจีน
ไม่ใช่คนจีนคนไทย ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
อืม <laughs> แต่ว่าเรามี character ในในเรื่องแล้วผมผมอันนี้เป็นเป็นผมของคุณยายเองหรือว่าโกรกสี
อ่า เอ้ยไม่ได้โกรธค่ะ
เป็นสีนี่
มัน งอกเองแต่ก่อนไม่ค่อยมีใครนั่นนะ พอ งอกก็ไปย้อมกันอะไรอย่างนี้เราไม่เอาปล่อยเลย
ค่ะ
โอ้โหกว่าจะได้มาอย่างนี้นานมากๆเป็นปีๆเลยฝ่ามันจะงอกตลอดทั้งหัวเนี่ย
ทำไมอะคะ
ฝ่ามันจะขาวทั้งหัว นาน เป็นปีๆเลย
แล้ว แล้วแล้วเอ่ออย่างไปไหนทุกคนเดินมาให้กำลังใจมาบอกไหมคะอาม่าคะตอนนี้สนุกมากเลย
บอกบอก เขาบอกชอบมากดูทุกครั้งเลยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็พูดว่าบางคนก็ขอจับตัวหน่อยแต่บางคนก็พูดไปก็บอกอุ้ยได้เห็นตัวเป็นๆ
ค่ะ
<laughs> เราก็เอ๊ะตัวเป็นๆยังไงวะเห็นในทีวีมันตัวตายหรือยังไง <laughs> ตอนได้เห็นตัวเป็นๆดีใจมากอะไรเงี้ย
ว่าได้รางวัลอะไรมาเหรอ
ฮะ ได้โทรทัศน์ทองคำ แล้วก็เนี่ยนาฏราชเนี่ยสองตัวก็โทรทัศน์ทองคำนั่นก็คือว่า เอ่อเป็น ศิลปินที่ รุ่นแรก เป็นรางวัลเกียรติยศเหมือนกันนาฏราชนี่ก็เหมือนกัน
ความรู้สึกที่เราทุ่มเทมากับวงการนี้แล้วมาได้รางวัลแบบนี้
มัน ชื่นใจ แล้วก็ดีใจไงนะมันก็เป็นเกียรติแก่ตัวเรา กับลูกกับหลานว่าเออยังไงยายก็ยัง ได้รับรางวัลกับเขาบ้างอย่างเงี้ย เราก็ดีใจ ได้บางทีคิดไปถึงว่าจะได้ยังได้
แหมเชื่อแล้วล่ะค่ะ ว่าเรื่องของกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะ ช่วงหน้ามาตามติดกันต่อค่ะ เมื่อลูกหลานและคนในวงการบันเทิงพร้อมใจกันจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแม่อิ๊ดเนื่องในวัย แปดสิบสี่ ปี งานนี้ทั้งเจ้าภาพและแขกเหรื่อต่อมน้ำตาแตกกันเป็นแถวเลยทีเดียวค่ะ
ก็เขาพามากินข้าวเนี่ย ทำไมมาตรงเนี้ย
เรียกว่ามารวมตัวกันเป็นหนึ่งใจเดียวกันทั้งลูกหลานและคนในวงการบันเทิงค่ะ ตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ ซึ่งแม่งานก็คือแม่ป๋องพิมพ์แขลูกสาวคนเก่งของแม่อิ๊ดนั่นเองค่ะ
น้องสาว
<laughs>
ความจริง วันนี้มันไม่ใช่เป็นวันแรกแล้วที่ทุกคนเรารู้นะความจริงเขาเก็บงานวันนี้ไว้เป็นเดือนแล้ว พี่ป๋อง ครอบครัวของแม่อิ๊ดเนี่ยก็มาบอกกับทัวร์แล้วว่าจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับแม่ในวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับก็บอกเอาที่พี่เอาที่พี่ทำอะไรก็ทำเลยไม่เป็นไรพี่แต่ความจริงแล้วแม่เนี่ยเขาเกิดวันที่สิบหกมีนา แล้วแม่เนี่ยแม่อิ๊ดเนี่ยก็ทำงานทำถ่ายละครอยู่กับพวกดาราก็ก็อยู่กับโทระในนามของเฮงเฮงเฮง ก็ก็คิดว่าจะทำยังไงกันดีก็ไม่ได้บอกอะไรแม่ก็นัดแนะกันว่าจะจัดวันเกิดในวันนี้ให้กับแม่จะให้เซอร์ไพรส์ก็ป่านนี้เจ้าของเจ้าภาพก็ยังไม่มาเลยไม่รู้ว่ารถไปติดที่ไหนแขกก็จะกลับหมดแล้วมันมันจะเซอร์ไพรส์กันมากเกินไปหรือเปล่านะความจริงแม่มาตั้งแต่หกโมงเย็นก็ดีแล้วคนเฒ่าคนแก่อายุแล้วแปดสิบจะเก้าสิบอยู่แล้วเนี่ยยังแข็งแรงและสุขภาพก็ดีมากเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ลูกๆหลานๆเนี่ย ต้องการอยากจะให้แม่อิ๊ดมีความสุขมากๆแม่คิดหวังสิ่งใดนะแม่นะขอให้แม่สมความปรารถนาแต่อายุปูนนี้แล้วแม่แม่อย่าไปคิดมากเลยเนาะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่แม่อิ๊ดมาปรากฏตัวในงานจึงสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมากค่ะ
ก็เขาพามากินข้าวเนี่ย แล้วทำไมมาตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปกินกันต่อ พาไปกินข้าวกันต่อ อ่ะมามาค่ะ
มารับช่วยกันแถว อะไรวะ
แม่แม่ร้องเพลงหน่อย
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปคนแรกคนแรกยืนหน่อยแรกยืนให้ดีเนี่ย
เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นนะคะ
กราบกราบพระบาทท่าน ขอบพระคุณขอบพระทัยอย่างสูงซึ้ง นึกไม่ถึงเลยว่าจะมีวันนี้ และขอบคุณลูกๆและหลานทุกคน ที่มาในวันนี้และจัดงานให้แม่ ปลาบปลื้มมาก และได้พบ รุ่นพี่พี่แส
ถือเป็นศิลปินอาวุโสอีกท่านหนึ่งนะคะที่มีคุณค่าในสังคมซึ่งเธอได้ให้แง่คิดในการดำรงชีวิตไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวละค่ะ
ให้ไปตรงเวลาที่เขานัด นะแล้วก็ ไม่ใช่ว่าพอไปถึงแล้ว แต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จเล่นอะไรตะไลทานอาหารอาหารอะไรเรียบร้อยเข้าฉากไปได้ดีหรอเดี๋ยวไปบอกเขาแล้วว่าขอไปตรงนู้นหน่อยตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่น่าจะทำ บ่อยๆนานๆธุระจะเป็นจริงๆก็ เออโอเคขอเขาได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนี้คือวินัยในการทำงาน
ฝากเอาไว้เลยห้ามให้ให้ควรระวังให้ดี จะดีมาก เพราะว่าคนเขาก็จะเกรงใจเขาจะนับถือถ้าเรายิ่งมีอายุเนี่ยเขาก็ยิ่งเกรงใจมาก ถ้าวันไหนมีงานนะสำหรับตัวยายเองนะไม่ไม่ออกไปไหนหรอกก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่ในกองอยู่อย่างเงี้ยตลอดจนเสร็จงาน ที่มองเห็นเท่าที่มองเห็นมี ก็หลายคนเหมือนกันนะที่มองเห็นว่าเดี๋ยวไปโน่นไปนี่พับแพบพับแพบอะไรเงี้ยแต่เขามีรถไง
อืม
มีรถขับ แล้วก็ไปแต่เขาก็กลับมา
ค่ะ
ตรงเวลาแต่ทีนี้ว่าไอ้บางคนที่ไม่ตรงเวลานี่สิ
อืม
อ่ะนั่งคอยกันไปอันนี้ไม่ค่อยดีนะ
อืม ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถแบ่งปันเรื่องราวหรือว่าติดตามข่าวสารของรายการตามติดชีวิตดาวได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตามติดชีวิตดาว แล้วกลับมาพบกับรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาออกอากาศซ้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง Acts Channel แห่งนี้ละค่ะ